แล้วก็มันคลื่นมันจะเสมอกัน
นี่ 2XL เอง
นี่แต่มวย
นี่เสื้อหรือธงเนี่ย
เนี่ยเหรอ
จะมีเสื้อหรือธงครับพี่โย
กูนอนเนี่ยนอนได้เลยเนี่ยผมมึงได้เลยดูดิ
มึงก็ได้
ติดนมมากโอ้ยติดนม
It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E.
Yeah. โอจ้า
Cambodia
ព្រោះអានេះខ្ញុំអូឲ្យគាត់ភាពស្រួល
อันนี้1,220
อันไหน
អូខេគាត់ចង់បានតែ
ก็เหลือ 1,200ถ้วน